นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันสังคมไทยยังมีการใช้เช็คเพื่อทำธุรกรรมหลักมาอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เช็คกับบทบาทในการทำธุรกรรมกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วพระราชบัญญัติเช็คยังมีความจำเป็นกับยุคสมัยนี้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบครับ
พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พ.ศ. 2534 นะคะ มีการบังคับใช้มาเป็นระยะเวลา 30 ปีแล้วนะคะ การที่มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นนะคะ ก็เพื่อส่งเสริม ให้เช็คเนี่ยเป็นธุรกรรมในการชำระหนี้นะคะ ในช่วงเวลานั้นซึ่งมีความเหมาะสมมาก และก็ กำหนดให้เช็คเนี่ยมีลักษณะที่ถ้าเป็นการดำเนินการโดยการหลอกลวง ก็จะเป็นการลงโทษกับผู้ที่ใช้เช็คโดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าหากมีพฤติการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะถือว่าเป็นความผิดเกิดจากการใช้เช็ค 1 ก็คือว่ามีเจตนาใช้เช็คโดยไม่สุจริต 2 คือไม่มีเงินในบัญชีสำหรับการใช้เงินเมื่อออกเช็คนั้นไปแล้ว 3 ก็คือ มีเงินบางส่วน แล้วก็ไม่สามารถจะชำระได้เพียงพอ เราจะเห็นว่า เช็คเนี่ยในปัจจุบัน ใช้น้อยลง เนื่องจากนวัตกรรมในเรื่องของการชำระหนี้ทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต หรือการโอนชำระหนี้เนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้น วิถีทางหลักที่เราใช้เช็คเนี่ยก็เลยลดน้อยลง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในเขาเรียกว่าพฤติการทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เราจะพบว่า กฎหมายเช็คเนี่ยใช้มาระยะหนึ่งแล้ว ใน 2534 จนถึงปัจจุบันนะคะ รัฐธรรมนูญกำหนดว่า พึงกำหนดโทษสำหรับความผิดที่ร้ายแรงนะคะ ประกอบกับไม่สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศ โดยเฉพาะข้อ 11 ในเรื่องของสิทธิทางการเมือง หรือสิทธิของพลเมืองที่จะ กำหนดไว้ว่า บุคคลจะถูกจำคุก เพียงเพราะไม่ปฏิบัติตามสัญญาไม่ได้ เราจะเห็นว่า เราไม่ได้มองเพียงแค่เรื่องของพฤติกรรมเท่านั้น เรามองทั้งบริบทของกฎหมายในปัจจุบัน แล้วก็ความเหมาะสมที่พึงจะมีในปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะพบว่าการที่ลูกหนี้เนี่ยมีเจตนาทุจริตและไม่ชำระเช็ค ถามว่าถ้ายกเลิกไปแล้วเนี่ยโทษในทางอาญาอย่างอื่นที่พึงจะพบได้ ก็ยังสามารถดำเนินการได้ ก็คือโทษในเรื่องของการฉ้อโกง ซึ่งมีอัตราโทษสูงกว่า คืออัตราโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท มติครม.ได้อนุมัติหลักการในพรบยกเลิกร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พ.ศ. 2534 เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2565 แล้วนะคะ ซึ่งในขั้นตอนของการดำเนินการเนี่ยก็จะส่งคณะกรรมการกฤษฎีกาดำเนินการพิจารณาตรวจร่าง กระทรวงเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็เนื่องจาก ผู้รักษาการตามกฎหมาย คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ จึงเป็นที่มาส่วนหนึ่งของการดำเนินการ ณ ปัจจุบันที่มีการแก้ไขโดยคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะ ท่านก็ได้กรุณาให้ มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นที่เหมาะสมเป็นจำนวน 8 มาตรา ซึ่งมีความสอดคล้องแล้วก็ไม่กระทบต่อคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ ซึ่งคดีเช็คส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการตกลงในชั้นศาลได้นะคะ โดยทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ผู้ที่อยู่ในระหว่างต้องโทษในเรือนจำ โดยปกติแล้วนะคะ การที่จะปล่อยตัวผู้ต้องขังได้เนี่ยจะต้องมีหมายศาล กฎหมายได้กำหนดให้ผลของการบังคับใช้นะคะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเรากำหนดให้มีการบังคับใช้ 120 วัน เป็นมีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยนะคะ วันที่ประกาศปั๊บเนี่ยผู้ต้องขังสามารถออกจากเรือนจำได้ เราคืนอิสรภาพให้เขาตามความเป็นคุณของกฎหมาย การยกเลิกพระราชบัญญัติความรับผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค ไม่ได้เป็นการยกเลิกการใช้เช็คนะคะ เป็นการยกโทษการใช้เช็คเท่านั้น การใช้เช็คก็สามารถดำเนินการได้อยู่ตามปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็พยายามจะคัดกรองผู้ที่ใช้เช็คมีการชำระหนี้ดี มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ เพื่อให้เช็คเกิดความน่าเชื่อถือ เราจะเห็นว่าเรามีผู้ที่ได้รับผลกระทบแน่นอน กับผู้ที่รับสิทธิ์เป็นประโยชน์อย่างแน่นอนสองฝั่งเสมอ การทำร่างกฎหมายแต่ละครั้งเนี่ยจึงมีความสำคัญที่จะต้องการรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย เพื่อให้เกิดความเหมาะสมสอดคล้อง และดำเนินการไปได้โดยลดข้อขัดแย้งของตัวกฎหมายเองค่ะ
แม้บทบาทของเช็คอาจลดลงในวันนี้ แต่กฎหมายยังคงคุ้มครองผู้เสียหายจากความผิดเกี่ยวกับเช็ค ขอย้ำว่าฉ้อโกงรับโทษอาญา ไม่เจตนาฟ้องทางแพ่ง ซึ่งขั้นตอนต่อไปสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา จะนำร่างพระราชบัญญัติรับฟังความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ www.law.go.th เป็นระยะเวลา 15 วัน ก่อนเสนอที่ประชุมพิจารณาผลการรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่ง